สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนอเมริกาไอร์แลนด์และก็คนไทยทุกๆคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาดูคลิปนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ให้ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ได้ไปฟังของป้ามาสองคลิปเนาะนะคะ ก็เลยเอามาพูดนะคะ เพราะวันนี้เถ้าแก่โทรมาบอกว่าวันนี้ไม่ให้ไปทำงาน ก็เลยมีเวลามาคุยมาคุยทำคลิปนะคะ เพราะเถ้าแก่ไม่ว่างไม่อยู่บ้านเนาะก็เลยได้มาทำคลิปลงตอนเช้า ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทุกคนเนาะคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะมาพูดถึงประเด็นกะเอไม่รับไหว้ใช่ไหมคะที่ป้าพูดเนาะถ้าคนเรานะคะ มีจิตใจที่ไม่อคติกับใครเลยเนี่ย การรับไหว้เรารู้ว่าเด็กต้องรับไหว้ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะทุกคน แต่เมื่อมันเป็นงานแบบนี้ คนมามากมายอย่างนี้นะคะ จะให้เขาไปไหว้ทุกคนที่เข้ามาในงาน มันก็ใช่ที่ไหม ต้องคิดถึงคิดถึงในส่วนนี้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคนที่พูดนะลองเอาตัวเองนะคะ และลูกของตัวเองนะคะ มามีงานแบบนี้สิเหมือนเราไปเที่ยวงานวัดต่างๆ เนี่ย เราไปในงานวัดเนี่ย เราไม่รู้จักใคร เราจะไปไหว้เขาก็ใช่ที่ไหมคะ ในเมื่อเราไม่รู้จักใคร บางคนเข้าไปทักเขา เขายังมองหน้าเราด้วยซ้ำนะคะว่าไม่รู้จักกันจะมามามาคือเราไปบางทีเราไปถามอะไรที่ที่เขาเรียกอะไร เราอยากจะรู้อะไรเราไปสอบถามหรือว่าไปอะไรกับเขาเนี่ยไปคุยกับเขาเนี่ยเขาไม่รู้จักเราบางคนเขาถอยห่างเราด้วยนะคะ ทุกคนเขาถอยห่างเราด้วยว่าเราไม่รู้จักทำไมมาทักมาทายมาคุย บางคนจะคิดอย่างนั้นด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วงานที่ลุงป้าจัดในวันนั้นน่ะคนก็มามากมายไม่รู้ใครเป็นใครเนาะแล้ว เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าก็ไปเยอะแยะเนาะตามประสาเด็กน่ะเขาจะไม่มาใส่ใจหรอกว่าจะต้องไปเข้าไปทักคนโน้นคนนี้ เพราะเขาไม่รู้จักใครไงคะคือพ่อแม่รู้จักแนะนำให้อย่างป้าพูดนั่นแหละถ้าแม่ถ้าไปกับแม่แล้วแม่ทักแม่แนะนำว่าเนี่ยคนนี้หนูก็เอ่ยชื่อไป ลูกทุกคนต้องรับไหว้อยู่แล้ว เพราะนั่นคือพ่อแม่แนะนำให้รู้จักใช่ไหมคะทุกคน แต่สำหรับคนที่เป็นเด็กๆเนี่ยที่เขามีงานมีอะไรก็แล้วแต่ไปเที่ยวงานหรือใครมางานบ้านเขาเนี่ยนะคะ ถ้าเขาไม่รู้จักเนี่ยจะให้เขาไปยกไหว้ทุกทุกคนที่เข้ามาในงานน่ะ มายเลิฟ เจ เจ บอกเลยไม่มีทางหรอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกใครก็แล้วแต่ แม้แต่ลูก มายเลิฟ เจ เจ เหมือนกัน ถ้าเราไม่แนะนำเขาจะรู้จักคนนั้นเขาจะไปยกมือไหว้ไหมล่ะ นอกจากเราเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะแนะนำแล้วลูกถึงจะยกมือไหว้ โอ้คนนี้คนคนที่แม่รู้จักนะ คนนี้คือคนที่รู้จักครอบครัวเรานะเขาจะยกมือไหว้ค่ะ แต่ถ้าคนที่เขาไม่รู้จักเนี่ย ใครเขาจะไปยกมือไหว้สุ่มสี่สุ่มห้าล่ะ เพราะเขาไม่รู้จัก มันก็เหมือนกับป้าพูดแหละ ก็คงนะคะ ไม่เต็มนั่นแหละ ถึงจะยกมือไหว้ทุกคนนะคะ เหมือนกับเขาเรียกอะไร เอาสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะมาพูดเพราะจิตใจของตัวเองมีอคติกับเขาไงคะก็เหมือนครั้งโน้น ที่พูดว่าป้าลุงไม่ยกมือไหว้ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะ ทั้งๆที่บางคลิปเราอาจจะไม่เห็นแต่เขายกไหว้ไปแล้วมันมีหลายคนยูทูบเบอร์บางคนถ่ายได้ช่วงที่ป้ารับไหว้ ลุงรับไหว้บางคนถ่ายไม่ได้ช่วงที่ลุงกับป้าไม่ได้รับไหว้คือไหว้ไปแล้วอะแล้วเรามาทำคลิปทีหลังเนี่ยมันก็จะไม่เห็นการยกมือไหว้ของลุงป้าใช่ไหมคะก็เหมือนกันกับน้องนี่แหละค่ะที่ออกมาเที่ยวงานแล้วมาเจอคนหลายๆคนไม่ได้ไปหวัดดีหรือทักทายใครเนี่ยมันตามภาษาเด็กค่ะใครที่มีอคติในใจถึงจะคิดแบบนี้ได้นะคะลองไปดูลูกของตัวเองหรือว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยถ้าเราไม่ได้แนะนำเนี่ยเราเดินไปเที่ยวเนี่ยไปอะไรเนี่ยหรือว่ามีงานอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่รู้จักใครเราจะให้ลูกเราไปไหว้ไหมล่ะ นอกจากขนาดตัวเราเนี่ยเราไม่รู้จักเขาเราจะไปยืนไหว้เขาหรือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเหรอ เพราะเราไม่รู้จักเขาบางคนเราไปถามเขาเขาไม่รู้จักเราเขายังเดินหนีเลยเขากลัวมีภัยถึงเขา เขากลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าใช่ไหมคะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าก็ถึงบอกไงคะว่าตามภาษาเด็กน่ะเขาออกไปเล่นไปอะไรจะให้เขามาวุ่นวายอยู่แต่ยกมือไหว้ทุกคนที่เข้ามาในงานเขามันเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคน มายเลิฟเจเจเชื่อว่า เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนที่อยู่กับลุงป้านะคะไม่คิดเล็กคิดน้อยในเรื่องนี้หรอกค่ะ ต่อให้วันไปงานน่ะเราเป็น เอฟ ซี ลุงป้าเราไปงานในวันนั้นจะไม่ให้ป้ายกมือไหว้เราทุกคนทุกครั้งเนี่ยมันคงไม่ไหวอะ มายเลิฟเจเจบอกเลย มายเลิฟเจเจไม่ยึดติดเรื่องนี้ ถ้าเรารู้จักกันครั้งแรกยกมือไหว้โอเคพอเรารู้จักกันต่อไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องยกมือไหว้ก็ได้เพราะเรารู้จักกันแล้วเราทักทายกันโอ้พี่มาแล้วเหรอคุณพี่มาแล้วเหรอคุณพี่ตามสบายนะคะเนี่ยโรงทานมีเยอะแยะคุณพี่หิวอะไรตามสบายนะคะเราพูดอย่างนั้นได้แล้วไม่จำเป็นต้องยกมือไหว้ทุกคนหรอกค่ะเมื่อเรารู้จักกันครั้งแรกครั้งแรกที่เรารู้จักกันก็คือยกมือไหว้แล้วว่าอันนี้เรามาทำความรู้จักกันแล้วนะ เรารู้จักกันแล้วเนี่ย จะต้องมาไหว้ทุกครั้งที่เจอกัน มายเลิฟเจเจไม่ติดใจเรื่องนั้นเลยค่ะคือ เรารู้จักกันแล้ว เราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเนี่ย พอเจอหน้ากันครั้งต่อไป ทักทายกันได้ตามสบายเลยไม่จำเป็นต้องยกมือไหว้ทุกครั้ง ที่เจอกันในเมื่อเรารู้จักกันแล้วอะ แต่ถ้าเราจะแนะนำให้ลูกเรารู้จักอยู่แล้วเพราะลูกเราเป็นเด็กใช่ไหมคะ เมื่อใครที่มาหาเราเนี่ยถ้าลูกเราอยู่ตรงนั้น มายเลิฟเจเจเชื่อว่าลูกของเราต้องยกมือไหว้คนที่มาเดินเข้ามาทักทายเราอยู่แล้วเพราะนั่นคือ นะคะวัฒนธรรมไทยเราที่เด็กต้องไหว้ผู้ใหญ่อยู่แล้วแต่เมื่อมันมีงานเด็กเขาอยากจะเที่ยวงานเนี่ยจะให้เขามายืนรับไหว้ทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าเข้าใจในส่วนนี้มายเลิฟเจเจเข้าใจในส่วนนี้ไม่ยึดติดในการที่ว่าลูกเราจะต้องมายืนไหว้ทุกคนที่เข้ามาในงานพร้อมกับเรา เพราะนั่นคือเด็กตามภาษาเขาต้องอยากไปเที่ยว อยากไปสนุกสนานกับเพื่อนเขาอะจะให้เขามานั่งมายืนมาไหว้ คู่กับเราเนี่ยทั้งงานเนี่ยทั้งวันเนี่ยเป็นไปไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งวันนั้นงานมันเยอะ ลุงป้าก็วุ่นวุ่นอยู่กับงานของเขาอะจัดงาน ทุกอย่างน่ะ ทำเอง ลงมือเองกันน่ะมันก็ต้องเตรียมงานเตรียมอะไรหรือว่าวิ่งทำโน่นทำนี่จะให้มายืนไหว้ทุกคน มันคงเป็นไปไม่ได้ เอฟ ซี ลุงป้าเข้าใจค่ะ มายเลิฟเจเจเชื่ออย่างนั้นว่าทุกคนเข้าใจในส่วนนั้นเนาะ อย่าไปนอยอย่าไปน้อยใจว่าลุงป้าจะทักทายทั่วถึงไหมหรือว่าจะยืนไหว้ทุกคนทั่วถึงไหม ให้เรารู้เลยว่าครั้งแรกเราไปเจอกันเนี่ย นะคะทักทายกันเนี่ย เราก็ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วไม่จำเป็นต้องไหว้ทุกครั้งที่เจอกันหรอกค่ะนี่คือความคิดของ มายเลิฟ เจ เจ นะ อันนี้คือเราพูด ในในในส่วนตัวเนาะ ถ้าใครจะคิดว่า ฉันไปงานเธอเธอต้องมาต้อนรับฉันเธอต้องมาไหว้ฉันเธอต้องมาไอแสดงความยินดีกับฉันที่ไปงานนะอันนี้ก็คือเป็นคนที่มีจิตใจแคบเกินไป ในส่วนนั้นนะคะจะต้องมาจับผิดทุกคนทุกครั้งว่า ต้องมาไหว้ฉันเพราะฉันไปงานของเธอเนี่ย มายเลิฟ เจ เจ คิดว่าคนคนนั้นใจแคบเกินไปค่ะ แคบเกินไป ถ้าคิดแบบนั้นอย่าไปงานใดๆเลยนะคะ ถ้าคิดว่าต้องไปแล้วให้คนมาไหว้ตลอดเวลาเนี่ย ก็ไม่ต้องไปแล้วงานงานนั้นน่ะอยู่บ้านดีกว่านะคะไปแล้วต้องกลับมานั่งคิดว่าฉันไปแล้วไม่ไหว้ฉันฉันไปแล้วไม่ต้อนรับฉันฉันไปแล้วไม่มาแสดงความยินดีที่ฉันไปเนี่ยถ้าคิดแบบนั้นก็ไม่ต้องไปดีกว่านะคะเนาะ อยู่บ้านเฉยๆดีกว่านะคะในส่วนในส่วนตัวมายเลิฟเจคิดอย่างนี้นะคะ เราไปเพราะเราสมัครใจที่ไป นะคะไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาไหว้เราตลอดเวลาหรอก ไม่จำเป็นจะต้องไหว้เราทุกครั้งที่เจอกันหรอกค่ะเมื่อเจอกันครั้งแรกแนะนำกันแล้วรู้จักกันแล้วต่อไปก็คือทักทายกันได้ตามสบาย เพราะความรู้จักกันแล้ว นะคะเราจะต้อง ให้ใจซึ่งกันและกัน ไม่ต้องมาว่าฉันต้อง มีความสำคัญมากเธอต้องมาดูแลฉัน มายเลิฟเจเจไม่คิดว่าส่วนนั้นสำคัญแล้ว สำคัญที่ใจเราว่างพอไหมนะคะ คลิปนี้พูดประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ทักทายเนาะเพราะว่า มายเลิฟเจไปฟังป้ามาคือมีการเตรียมงานของปีถัดไปแล้ว นะคะสารวนสองแปดแปดฟังไว้นะที่ป้าพูดนะคะ เขาเริ่มจัดงานเตรียมงานกันแล้วนะของปีหน้า เขาจะเริ่มมีกันแล้วนะ อย่าน้อยใจอย่าเศร้าใจอย่าทุกข์ใจล่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ลุงป้านะคะใครที่พอมีกำลังเนาะช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่พี่สกรีนของบริษัทมนโอมโฮมซับ ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้าด้วยนะคะมาได้พีชของคุณรัชนีลุยทิเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนวัดแล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนี่แหละค่ะขอให้ เอฟ ซี My Love นะคะ ยูทูบเบอร์สายลุงป้า เอฟ ซี สายลุงป้ามีความสุขความเจริญ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ